สรุปยายแพทเลิกจริงเหรอ
เออนั่นสิ
ครั้งนี้แพทบอกว่าเลิกแฟนตำรวจแถม move on ไวมีคนคุยใหม่แล้วด้วย นะฮะ
เฟี้ยวมาก
น่าละเป็นเรื่องเป็นราวหลังจากที่มีเรื่องราว
อีแพทไปหาแฟนที่ไหนนักหนาเอาแต่ก็จริงๆผู้ชายชอบนางเยอะ
เขาก็มีคุณแม่
เขาสวย
ถูก ใช
แต่พวกหนูตอ่นเช้าว่าก็คือเห็นผู้ชายมาที่นี่ไอเราก็นึกว่าเขาดีกันปรากฏป่าเขามาง้อ
ไง
อ๋อผู้ชายมาง้อ
อืม
เออ
คือคู่นี้เขารักๆเลิกๆง้อกันบ่อยมากนะครับผมนะ
อืม เนี่ยอย่างมาที่มาที่ไทยรัฐเนี่ย
อ่า
เราก็เอ๊ะผู้ชายก็มานั่งรอตรงนี้นะบางวันก็ใส่ชุดเต็มยศบางวันก็ใส่ชุดลำลองมาไอเราก็ไม่กล้าถามเยอะเนาะ
อ่าฮะ อืม
ก็คิดว่าเออรู้ว่าเขาคงมารับมาส่งกัน
แต่เขาไม่ได้มาจับแองจี้ฮะ
ไม่จับพี่ เพราะว่าเพราะว่าหลบหลบเก่ง ไอเราก็พยายามดูปฏิกิริยาว่าเอ๊ะยังไงเออแต่มันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนจริงๆเมื่อก่อนเขา
ไม่เถอะ
อืม
ก็จะมีการคุยกันอะไรเงี้ยอันนี้พอแพทย์เสร็จเขาก็เดินไปเลยเหมือนต่างคนต่างเดินอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ก็เลยรู้ว่าพี่แพทก็บอกว่าเหมือนแบบเขามาตามงอเหมือนเขาคุยกับแม่แม่เมื่อเช้านะ
ดูเคมีมันงอนงอนกันอยู่อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าที่นึกว่าเขาดีกันปรากฏว่าที่ว่าที่มาทุกวันเนี่ยมาเกือบทุกวันนะแม่ตอนเช้าแล้วมาส่ง
จริงเหรอ มาง้อ
ถูก
เหมือนเขามางอ
เพราะช่วงนี้เขาบอกว่า
งอมาได้เดือนหนึ่งเขาบอกงี้
โอ
อ่าฮะ
้
มีเรื่องราวงอนกันบ่อยระหว่างน้องแพทณปภาแล้วก็คุณนายณภัทรนะครับ
อืม อืม
ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยมักโพสต์แคปชั่นว่าโสดตลอดต่อมาเนี่ยตำรวจหนุ่มก็ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองฮะพร้อมกับแคปชั่นทำนองว่าโสดเช่นเดียวกันทำเอาชาวเน็ตถึงขั้นไปดู Instagram ครับก่อนจะพบว่า
ก็ดูสิ
ทั้งคู่ได้ unfollow กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผม
เนี่ยผมไม่โทษ
วินี่นี่เหมือนแคปชั่นเขาแบบมาทางเดียวกันเลยเนาะ
อีกอันละน้องซีมามีอีกอันไหม
อืม หนูไม่โหดแต่หนูโสดแล้วนะคะ นะฮะคุณณภัทรก็บอกว่าผมไม่โหดนะหรือผมโสดดีครับนี่
แต่เหมือนวันนี้เห็นผู้ชายลงอีกอันนึงใช่ไหมนี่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 
ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องก็อย่าไปแตะต้องจบครับ นี่ฮะ
เหรอ
เนี่ย
ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดได้เผยว่าเรื่องนี้เนี่ยเมื่อแม่แพทและคุณตำรวจลงแคปชั่นแบบนี้ใช่จ้ะ กูถามแม่มาละ
อุ้ย
นางบอกว่าเลิกกันแล้วเลิกกันก่อนวาเลนไทน์จ้า เพราะที่ผ่านมามีปัญหามาตลอดจบกันด้วยดีตกลงเป็นพี่น้องกัน อ้ออีกคนที่แบบจะสมน้ำหน้าแม่กูเสียใจด้วยนะ แม่ move on ไวกว่าใดๆในโลกมีคนคุยใหม่แล้วจ้า กราบความแพท แปดจี นี่ฮะ ความรักก็เหมือน แปดจี รู้ว่ามีแต่ยังไม่มานะครับดูฮะ
ก็เลิกกันอาจ เอาก็มีคนคุยแล้วมั้ง
มีคนคุยแล้วเรียบร้อย
ตอนที่ผ่านมาก็เขาบอกว่าผู้ชายก็ตามแบบง้อประมาณได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้ง
แต่ไม่แน่พี่ชาวว่าอาจจะกลับไปคืนดีก็ได้นะเพราะว่าเขาแบบ
เหรอ
ก็ไม่นะแต่แต่พี่แพรเขาเคยพูดไงว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่เขาจะไม่เสียเวลาเขาจะไปข้างหน้า
final แล้วฮะ อืม
ไดตรูต่อไป
ไม่หรอกเราอย่าลืมไปแพทมัน มันก็หน้ามันเด็กมากนะ
อ่าถูก
แต่อายุมันก็ไม่ได้เด็กแล้วนะ
แล้วก็ move on เร็วด้วยนะฮะเดินไปข้างหน้าแล้วเหงาดีกว่ากลับทางเก่าแล้วเจ็บนะครับ
เตรียมมานานไหมคะมิ้นอยากรู้มากเลยแต่ละ
เรื่อยๆ
เออ
วัน
อยู่ในหัวมินะ
ถามเลยสิพี่เอาแคปชั่นเอาวันนี้เอาพี่อะ
เออขอแคปชั่นวันเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมิ้นจะลงรูปพี่พี่ชาวมิ้นขอหนึ่งแคปชั่นมิ้นจะลงรูป
เอออยู่ในหัว วาเลนไทน์ไม่สำคัญเพราะเราได้กันแต่ลอยกระทง
ไม่ได้ลงไม่ได้สิมันจะลงได้แม่ตี โอ้ย
ครับผมเดี๋ยว
แม่ถือไม้เรียวรอที่บ้านเลยนะ
เดี๋ยวจัดให้
พูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจัดให้
ข่าวใส่ไข่
สดกว่าไทย
ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา